หนึ่งหวี ไถสุดเลย สองยกนิดนึงในการยก นะครับ
อืม
สองและสามลอยโค้งขึ้นมา
ไม่ดีนะ
เนี่ยเห็นกรอบยังทีนี้
ครับ
จุดเถิกใช่ไหมตรงนี้เราค่อยเก็บที่หลังครับเนี่ยค่อยๆไล่ขึ้น สร้างกรอบให้ได้ก่อนด้านล่างค่อยคุยกัน
เดี๋ยว
อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะ
รุ่นหน้าเดี๋ยวจะมาอาจารย์เปีย
จุดที่สองครับตรงเนี้ย180 องศา
เปิดยิมผมเปิดยิมสอนอยู่
หนึ่งหวี
โดนยิมสอนคนได้
สองหวีและหวีที่สามยกลอยขึ้น
ดูลอย
ให้มาเชื่อมกับจุดที่หนึ่ง นะครับเนี่ย สร้างกรอบเสร็จแล้วเนี่ยจุดตรง จุดที่สามวางดิ่งขึ้นไป45ขึ้นไปเชื่อมกับจุดที่สองเห็นไหมครับงัดขึ้นมา ปลายหวีวัดฐานสันหวีอยู่ที่ตีนผม นับหนึ่ง
หนึ่ง
เก่งเลย
สองยก สามโค้งขึ้นไปครับเพื่อไม่ให้ผมมีขอบทรง
สามโค้ง
ได้กรอบเสร็จปุ๊บแล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดด้านล่าง นะครับเก็บแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ย
เดี๋ยวตัดเอา
เราจะเลี่ยนแบตถ้าจะหมดไหมเนี่ย
มันร้องเหมือนกัน
อาจารย์เปียกไปยิมก็ได้
ใช่แบต
อืม
ตัดผม
มันจะหมด
เอาตัวสีทองให้สุดท้าย
ตัวสีทองมันไหน
เขาคุยกันว่าตรงแล้วเนี่ย
สีทองอยู่ไหนขอสีทองหน่อย
สีทองอยู่ไหนอะ
ใช่
ผมมันเข้า
สีทองชาร์จนะ
ใช่ครับ
ผมเข้าตัวนี้
อ๋อภาวนา
มันลึกไปหมดเลยนะเนี่ย
อันนี้จะเป็นฟันเฟด
ภาวนาเขา
ใช่ฟันเปลี่ยน
อยากทำโทรศัพท์
ฟันเมจิกคลิปเลยเนี่ยตัวนี้มันจะคมกริบเลยฟันแพงกว่าแบตเตอเลี่ยนนะตัวนี้
ก็บอกว่าคนสุดท้ายอยากจะให้การตัดผมทหารได้
เอาจริงฟันคู่ละ 1,200นะ
ใครจะได้เป็นทหาร เห็นไหมเห็นไหมชอบเงิน ดูใน YouTube ทำไม่ได้
เห็นไหมลักษณะผมจะมีลักษณะขาวนวลขึ้นมา
ครับ
นะครับ ตำแหน่งที่3นะตรงนี้นะ เดี๋ยวตำแหน่งที่4หมุนนิดนึงนะครับ ท้ายทอยถูกไหม
ครับ
ครึ่งใบหูเอ้ยครึ่งตรงเนี้ยจุดทุยให้ลูกค้าก้มนิดนึงเห็นไหมเราก็วางจากนี้มาเลยครับไปเชื่อมตำแหน่งที่เสียบ3 45 องศานะครับไล่ไป อันนี้ไม่ต้องนับ1 2 3นะ
ไม่เชื่อม
แต่ว่า ประเด็นหลักคือหวีเราต้องอยู่ที่เดิมหมายความว่าหวีไม่ดิ้นนะหวีดิ้นคืออย่างนี้นะครับสมมติหวีแรกอย่างนี้ใช่ไหมหวี2
เดิม
3 4อันนี้คือผมจะไม่เป็นทรง หวีต้องอยู่แนวเดิมโดยการที่เราฝึกจำได้ใช่ไหมเนี่ย
ครับอันนี้ประกอบ
ที่อาจารย์บอกให้นิ้วประคองไว้ดูนะไล่ไปเห็นไหมครับ หวีจะอยู่แนวเดิมสังเกตปลายหวีนะ ค่อยๆเดิน เห็นไหมครับปลายหวีผมจะอยู่ที่เดิม ไล่ไป จนชนหูแล้วนะจุดเนี้ยชนเนี้ย ผมก็จะมาเชื่อมนี้พอดีเลยแล้วเราค่อยเก็บรายละเอียดด้านล่างขึ้นไปเชื่อมนิดหนึ่ง เห็นไหมครับ ในการวางหวีเราจะไม่กดหวีลงไปใน ทรงผมนะครับเราจะไม่กดลงไปอย่างนี้นะ ระวางให้ได้ทรง แล้วก็มาเก็บด้านล่างขึ้นไปเชื่อมเห็นไหม อันนี้คือการเก็บรายละเอียดด้านล่าง อันนี้ทรงสูงมาตรฐานนะไม่มีขอบนะ เราจะยกลบขอบนะครับตรงนี้ขอบไม่ให้มีไล่ขึ้น เสร็จแล้วผมมีต่อตำแหน่งที่5ครับทีนี้ ตรงนี้ไปเลยจุดเชื่อมจุดนู้นวางขึ้นมา ที่แรกเราตัดทรงอะไรให้เขานะ
กลางไว้ก่อน
กลางไว้ขอบ กลับบ้านเมียไม่ให้เข้าบ้านแน่หัวจะเป็นขอบนะขอบ
อ้าวมีเมียแล้วเหรอ
ยาง
แย่แล้วไม่มีเมีย
มันเป็นหลุม ต้องขุด
เป็นหลุมเลย
หัวเขาเป็นหลุม
เจอหัวคนเป็นอะไรนะขวัญนี่
<laughs>
ยากมาก
ใช่ครับ
ขวัญนี่ยาก
สนุกตรงนี้แหละ
หายละ จุดที่4จุดที่5ใช่ไหม
ครับ
โอเค
ไปที่ห้า
เดี๋ยวขึ้นไปต่อ6ครับ วัดฐานเหมือนเดิม1 2 3จุดที่7ขอบทรงอยู่นี่เห็นไหม
ครับ
ปลายหวีครึ่งใบหูโคนหวียกเล็งไปหานี่ครับไม่ใช่ยกงี้นะกินหมดเลยนะ เห็นไหมค่อยๆเดินไป ค่อยๆแต่งรายละเอียดด้านล่าง เสร็จแล้วหลังจากนั้น นะครับขั้นตอนต่อไป ตัวเล็กกันขอบเสร็จแล้วผมจะใช้ 0.5 อยู่ไหน อยู่นี่ครับ ส่วนอีกแล้ว
สามลังสี่ลังห้าลังเอาไปเลย
กระเป๋ามันสั้น กระเป๋ามันสั้น หลังจากนั้นก็จะใช้ 0.5 ในการเก็บนวลนะครับ ตรงนี้ ไล่ขึ้นมาเชื่อมครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของกรอบทรง อันนี้กรอบทรงนี้ใช่ไหมครึ่งหนึ่งก็คือประมาณนี้ครับ
ครับ
ไล่ขึ้นสะบัดขึ้นเลยนะดูนะ
ครับผม จะลองทำดูคุณครู
ให้พี่วิชัยทำ อันนี้ชื่อดังเลย
<laughs>
เห็นไหมครับก็นวลขึ้น ตัวนี้เก็บไปเอียงครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนนะตรงนี้ ด้านหลังตรงนี้ท้ายทอยครึ่งหนึ่งเหมือนกัน มานี้ก็งับขึ้น
ครึ่งหนึ่งของขอบทรง
ใช่ครับเนี่ยครึ่งหนึ่งครับทรงอยู่นี่ใช่ไหม
อืมขอบคุณ
จากตีนผม
ครึ่งหนึ่งของขอบทรง
ใช่ เนี่ยตรงเนี้ยยังไม่นวลเราก็ไล่ขึ้นไปเลย สมัยนี้มันง่ายครับเมื่อก่อนนี้หวีเล็กโอ้โหกว่าจะเก็บเสร็จ
เก็บเอาหวีเล็กเก็บอย่างเดียวเลย
ใช่ครับหวีใหญ่เสร็จแล้วก็มาหวีเล็ก กว่าจะเสร็จนี่ยาวเลยแหละครับนานมากหัวนึงก็45 นาที
รุ่นผมอาจารย์ก็สอนหวีเล็กอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ใช้ 0.5 เลย
ใช่ครับ รุ่นนั้นน่ะเก่งกว่าเพื่อนเลยครับ เก่งหวีเลย
พี่มาตั้งแต่เดือนอะไรเนี่ย
อะไร
พี่มาตั้งแต่เดือนอะไรคะ
2 ปีที่แล้วอะครับที่อาจารย์กลับไปอยู่ที่ภาคกลาง ตอนนี้ผมยังมาอยู่เลย เพราะผมยังไม่เก่ง <laughs> รุ่นผมว่าเปิดร้านตัดผมด้วยกันหลายหลายรุ่นแล้ว แต่ผมเปิดยิมสอนมวย
หลังจากนั้นก็มิดโกนกันขอบแล้วก็ซอยด้านบนแต่งนิดนึงก็ประมาณนี้เนาะกี่นาทีเอ่ย
8
โอเคได้แล้วประมาณนั้นแหละคนดูจะได้ไม่เบื่อ